วันนี้เราอยู่กันที่สนามกีฬาโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครสวรรค์นะครับเจ้าบ้านนะครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ บีอาร์ยู บุรีราษฎร์อะคาเดมี่นะครับวันนี้คิกออฟในเวลา 16 นาฬิกานี่หลายคู่เลยนะครับ คิกออฟครับเริ่มในการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ บีอาร์ยู เป็นฝ่ายแรกเริ่มครองบอลก่อนนะครับ จ่ายสอดขึ้นมาตัดได้ครับคืนมาอีกครั้งครับเปิดเข้ามาลุ้นนะครับในกรอบแต่ว่าน้ำหนักเบาไปไม่มีใครแต่ว่าดักได้ครับแต่หลบมาตรงกลางดูครับจังหวะนี้จ่ายไหลมาไม่ล้ำด้วยไปถึงเส้นหลังแล้วยิงเลยนะครับแต่ว่ากลายเป็นบอลเข้าหน้าต่างนะครับ เมปียาอีกครั้งนะครับจ่ายมาริมเส้นดักได้ครับนครสวรรค์วางยาวมาบอลลงพื้นจันที่มาหลุดมา3คนยิงเลยครับแต่ว่ายังไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับ สุพรรษาดูครับสุพรรษาเลี้ยงจี้เข้ามาในกรอบครับดูครับไม่กล้าตัดฟาวล์แล้วยิงชน1-0ครับโอ้โหจังหวะที่เลี้ยงมาแล้วไม่มีใครเข้านะครับ โอ้แล้วเป็นทางด้านของทีมเยือนครับสุพรรษาตีสุโธครับทำประตูขึ้นนำ1-0นะครับช้าครับนี่ครับพาเลี้ยงจี้เข้ามานะครับ อันนี้ครับถอยประคองประคองไม่มีใครเข้าก็พาเลี้ยงจี้ไปต่อนะครับอันนี้ครับแล้วจิ้มไปเลยครับนี่ครับ บอลเสียบตาข่ายเข้าไปเลยครับดูเข้าช้ามุมนี้กันอีกครั้งครับนี่ครับพาเลี้ยงจี้เข้ามาในกรอบนะครับ นี่นะครับแล้วเล็งแล้วครับมุม ตัดบอลได้ตรงกลางครับแล้วจ่ายตัดมาลายนี้ไม่ล้ำด้วยครับดูครับจังหวะนี้จ่ายตัดมาตรงกลางจับบอลห่างตัวไปแต่ว่าดูครับยังครองบอลได้ต่อ ได้ยิงมาโอ้โหแล้วกลายเป็น2-0ครับ โอ้โหกว่าจะได้ประตูที่2ครับมีโอกาสได้ยิงหลายครั้งนะครับกัน ดูครับ โยกนี่ครับแตะหนีมาเสาตูพยายามจะพุ่งปั่นแล้วนะครับ แล้วหักข้อยิงสวนเข้าไปนะครับดูมุมนี้กันอีกครั้งครับ นี่ครับจังหวะโยกหลบมาอีกครั้งครับนี่ครับเสาตูพยายามจะคว้าไว้ครับแต่ว่าคว้าไม่อยู่นะครับ แล้วหักข้อยิงสวนเข้าไปก็มีตัวยืนคุมเส้นอยู่นะครับคุมเสาอยู่แต่ว่าสกัดไม่ผ่านนะครับสกัดไม่ออก สายตัดคืนมาครับ พาเลี้ยงจี้เข้ามาในกรอบครับเรา ตามมาตัดได้ปาดมาเอ้าแล้วลูกนี้มาแล้วครับโอ้โหประตูตีตื้นครับ1-2นะครับจังหวะที่ จรัสนะครับ ดูภาพช้ามุมนี้นี่ครับ นี่ครับผู้เสาตูรับพลาดนะครับโอ้แล้วกลายเป็นเก็บตกตรงนั้นยืนโล่งๆแปรส่วนเข้าไปง่ายๆครับดูภาพช้านี่ครับเสาตูรับลอดนะครับชนิการรับแล้วบอลหลุดมานะครับแล้วยิงสวนเข้าไปนะครับ โอ้ถือว่าเป็นประตูสำคัญเลยครับของนครสวรรค์ พันภาษาจ่ายไล่มาริมเส้นไปต่อครับจันที่มาโอ้จังหวะนี้ครับ แล้วผู้สินให้เป็นจุดโทษนะครับโอ้จากจังหวะที่ เลี้ยงพาจี้เข้ามานะครับโอ้แล้วเพิ่งเป็นจันที่มานี่ครับ สปีดหนีไปแล้วแตะไปแล้วครับโอ้โหในกรอบชัดเจนนะครับ นี่ครับดูมุมนี้กันอีกครั้งครับภาพช้ารีเพย์นะครับ นี่ครับความสามารถเฉพาะตัวไวกว่านะครับแต่หลบไปแล้วเจ้าตัวนี่รู้ตัวเลยครับ นี่ครับหมายสองครับรู้ตัวเลยครับสำคัญมากๆครับจุดโทษจังหวะนี้จันที่มาดวลกับผู้รักษาประตูครับ ยิงมาไม่พลาดครับเสมอแล้วครับเจ้าบ้าน2-2นะครับ โอจากจุดโทษผ่านครึ่งหลังไป3 นาทีเท่านั้นนะครับ นี่ครับดูภาพช้าอีกครั้งครับ ผู้รักษาประตูก็ไปถูกทางด้วยนะครับแต่ปัดไม่ออกนะครับ ยิงเลยนะครับเข้าซองผู้รักษาประตูนะครับ สอดขึ้นมาสกัดไว้ได้ครับ โอกาสที่จะแบ่งแต้มกันสูงแล้วนะครับ แล้วผู้ตัดสินในเกมนี้ครับ พรรษาชัยสนิทเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันนะครับ นี่ครับแบ่งกันไปทีม1แต้มครับบีอาร์ยูบุรีราษฎร์บุกมาเสมอ ทางด้านของนครสวรรค์ FC ครับ2-2เลยครับ